น้อมวันนาสุรเสียงเทวาทั่วทิศาในการนี้สถิตลา ถิ่นธานีทาสตรีแมนสวง แปดทิศาบอนเรืองอารามเรืองพระแจ้งวิธีลำสำแดงสาดส่องแสงเด่นดวง ว่ามาเยอะมายังว่ามายังพิธีบรกวน
เป็นการรำบวงสรวงเป็นรำถวายปู่ อนันตนาคราชนะครับ
ที่เสด็จจากที่แดน ว่า สิทธิมงคล จงบันดล สุภาพนดนดานให้ พรชัยใสเรื่องลำจงมาลำเลียงเล เนทนา เรา อาทักเอาปวงเทวา ที่หักษา เงียนฝันให้ มาเดือวัน วันลีลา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  วันเจ้าจงมาย้ำคิดพลัน ดวน ให้สุขสมเหตุให้ความแข็งรู้บรวนเกษมสีดี อยู่เจริญ เทวาเจ้ารำพาเจ้ารำมา เฮาแฝงเป่าในพิธีให้ห่วงเรื่องสีบารมีโปรดภายหมายว่าด้วยพรสรรพสิ่งอ่อนบางคนลงใส ไปค่อยเอาว่า บอกยาคุ้มคงเขตพวง ความคงใหญ่เพียงไหลล้นลัง มาพบกับความการเก้ากระหม่อม ลาสาร น้อมบารมใจ ผู้สารวันนี้นางมณีศรีสุมังคลา นางมณีศรีสุมังคลา
ผมพาไปดูทะเบียนรถ เอฟ ซี นะครับทะเบียนรถครั้งหนึ่งเล ทะเบียนรถ อัญเชิญปู อัญเชิญ ปูอนันตนาคราชมาปางนาคปรกนะครับทะเบียนรถนะครับเลขสวยมากครับนี่เลยนะครับ ก็มีเจ็ดหนึ่งแล้วก็ สามเก้าแปดแปดสามเก้าแปดแปดลองดูนะครับเป็นแนวทาง เอฟ ซี วันที่ สิบหก วันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับ ก็มีสองหกศูนย์สี่ หกเจ็ดนะครับเป็นแนวทางนะครับไปลองดูนะครับตัดเล่นกันแต่ใครชอบก็จัดไปนะครับมีประมาณนี้นะครับตัวเลข ชัดๆนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้ นางรำนะอัญเชิญพระพุทธรูปพระปฏิมากรบูชา
ครับปฏิมากรนะครับ
น้อง น้องดาราเดี๋ยวเอาเชิญคุณปัทมนันท์บุตรดา แม่พินพนาทรัพย์ คุณพรสิงห์ พนาทรัพย์นะครับเจริญพรทางแท่น พระพุทธรูปนะครับตรงนี้เป็นตัวแทนของ พุทธศาสนิกชนถวายองค์พระเพื่อเป็นที่รำลึกที่ระลึก นะฝังไว้ในแผ่นดินของพระพุทธศาสนานะปกปักรักษาคุ้มครองนะคุณณ พรสิงห์อยู่ตรงไหนนะโอ้มาแล้วเชิญเชิญนะ เจริญพรอธิษฐานด้วยนะโยมนะ ให้พระพุทธรูปครั้งหนึ่งนะครับสาธุ นาคาพิภพพิภพนาคาแล้วก็ อนุโมทนาจากรายการช่อง YouTube นะ ขุมทรัพย์นาคาลุงไก่ชาแนลไม่มีชาแนลป้าโยโคราชแล้วก็ช่องห้านะครับที่มาร่วมถ่ายทำในส่วนของ
สวัสดีทุกท่านวันนี้ได้เดินทางมาที่วัดบ้านสวงนะครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนทุกท่านวันนี้จะมี พิธี แห่ปู อนันตนาคราชองค์ใหญ่และก็ใบสีคู่ใหญ่นะครับ วันนี้เราจะมาดูอนันตนาคราชและก็ ใบสียักษ์ใหญ่แล้วก็จะตามทะเบียนรถในการแห่ครั้งนี้นะครับ เรามาดูว่าทะเบียนรถไหนมันติดนะครับปูอนันตนาคราชอยู่บนสวยน่าจะแกะสลักจากหินหรือเปล่านะครับผู้เสียน้ำหนักน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ นะครับอ่ะวันนี้เรามาดูกัน ใบสีใหญ่ที่สุดนะใบสีใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาใบสีใหญ่มาตั้งตรงนี้นะเป็นปูอนันตนาคราชนะครับ ฐานของท่านทำแล้วนะครับเป็นการ นะครับ นะครับ เรามาดูทะเบียนรถกันเดี๋ยวเอ๊ะสักครู่หนึ่งเอ๊ะจะพาไปดูทะเบียนรถชัดๆว่าทะเบียนรถทะเบียนอะไรนะครับ ปู่อนันตนาคราชแห่ในวันสงกรานต์ด้วยนะครับ แห่วันสงกรานต์แล้วมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะสถานที่ วัดบ้านสวงนะครับตำบลหัวเสืออำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใบสียักษ์ใหญ่เลยครับ ใบสีใหญ่ที่สุดอ่ะ มาดูกันกับพี่ซีครับ ใบเสียคู่หนึ่ง อืม เป็นปูอนันตนาคราชนะครับอัญเชิญปูอนันตนาคราชครับเสียทะเบียนรถสวยมากเลย สามเก้าแปดแปดนะครับแปดกับสามตัวเดียวกันก็เป็นสามแปดได้เด้อ เอฟ ซี นะครับใบสีใหญ่แล้วก็อัญเชิญปูอนันตนาคราชนะครับ มาประดิษฐานที่วัดบ้าน วัดบ้านสวงนะครับตำบลหัวเสือ อำเภอ คูขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่ะ ทะเบียนล้อ สามเก้าแปดแปด หนึ่ง
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนึ่งสามเก้ากับแปดแปดหนึ่งสามเก้าแล้วก็แปดแปดเนาะหนึ่ง
อ่าทะเบียนรถนะจ๊ะเจ็ดหนึ่งสามเก้าแปดแปด
โอ้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสามเก้าแปดแปด
เจ็ดหนึ่งสามเก้าแปดแปด จ้า
อันนี้ เป็นแกะสลัก วงครับ ไอโชคไอลาบประจำนะครับได้สารใหญ่มากเลย ในวตาให้บ่อยต้นนี่
ตัว
องค์อนันตนาคราชนะครับ น่าจะมีเจ้าภาพเอามาถวายนะครับ เอฟ ซี นะครับแอดก็ไม่ได้ทำประวัติข้อมูล ครับสี่คนนะ นะครับ เป็นองค์ปู่อนันตนาคราชนะครับได้ขึ้นรถ
เดี๋ยวรำเราจะมีรำ
ทะเบียน เจ็ดหนึ่ง
ชุดช่วงนะที่
สามเก้าแปดแปดเจ็ดหนึ่งสามเก้าแปดแปด
ทาง คุณหมอปาล์มแล้วก็ทางคณะได้จัดรูปการเอาไว้แล้วนะครับก่อนที่ จะอาราธนานิมนต์ พระพุทธปฏิมากรนะครับลงแท่นนะก็จะถวายสักเคหนึ่งเพลงนะโดย นักแสดงจาก แล้วก็รายละเอียด ส่งช่องห้าด้วยเด้อ YouTube นะ ส่งช่องห้าให้หลวงตาหน่อย นะก็
สวยไหมพี่เลขงวดนี้
เมื่อไหร่
ถ้าหากว่าทาง
เลขงวดนี้สวยไหมเลขทะเบียนรถสวยบ่
นางรำพร้อมแล้วนะครับก็ขอเจริญพรนะ
แปดแปดอะอ่าซื้อสิบ จักเอิญไหน
ครับ
กับข้าวได้แล้ว กับข้าวได้แล้ว ซื้อสิบ